หลังจากที่เราได้ทราบทีมงานในการผลิตหนังกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้เห็นการเตรียมงานกันไปบ้างส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้อีฟกับพี่ดาก็เดินทางมาอยู่ที่ฝ่ายจัดหานักแสดงหรือว่าฝ่าย casting นั่นเองค่ะ
ค่ะมาที่นี่นะคะเราจะมาดูวิธีการทำงานในการคัดเลือกนักแสดงนะคะว่าทำไมจะต้องมีการจัดหาคัดเลือกด้วยนะคะก็มีวิธีการอย่างไรและที่สำคัญนะคะเราอยากรู้กันว่าอย่างเราๆเนี้ยจะมีโอกาสเป็นดาราหรือเป็นนักแสดงกับเขาบ้างหรือเปล่าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหพี่ออสนี่รูปเต็มไปหมดเลยนี่รูปใครคะเนี่ย
ใช่ นี่คือรูปเหล่าบรรดานักแสดงที่ พี่กำลังคัดเลือกสำหรับ หนังอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะ ส่งมาจากทางบ้าน
เป็นจดหมายมาเลยเหรอคะ
เป็นจดหมายมาเลยบอกอุ้ยบอกเล่าประวัติแม้กระทั่งแบบชีวิตส่วนตัวความสามารถที่มีเยอะมากๆ ส่งมาแต่ละงาน
เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยมีคนอยากมาเข้ามาเป็นดาราเยอะสักแค่ไหน
เยอะมาก
ร้อย
มันไม่ใช่เป็นร้อยมันเยอะมาก
หลักเป็นหลัก การมาของนักแสดงที่มา casting เนี่ยจะมาจากหนึ่งคือจดหมาย
หนึ่ง จดหมาย
สอง
สองมาจาก Modeling Agency บ้านเรามี100กว่าที่
ค่ะ
โมเดลลิ่งนี่ก็
นะฮะ
โอ้โห
คือที่เขามี
มีนักแสดง
นักแสดงสังกัด
มีนักแสดงสังกัดทุกประเภทมีหมด
ทำไมถึงอยากเป็นนักแสดงอะคะ
คิดว่าได้ใช้ความสามารถในหลาย ๆ ทางอะค่ะ ก็ได้ทำหลาย ๆ อย่าง ได้เปลี่ยนบทไปเรื่อย ๆ ก็ไม่เบื่อดีค่ะ
ก็อยากแบบใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อะค่ะ
หารายได้ดีอะครับอะไรประมาณเนี้ยครับ
แล้วถ้าสมมติว่าคนที่เขียนจดหมายมา
อืม
แล้วก็ตามโมเดลลิ่งเนี่ยยังหาไม่ได้
ยังไม่ถูกใจ
ยังไม่ถูกใจต้องออกไปหาเองเลยไหมคะ
อันนี้คือหน้าที่โดยตรงเลย ติดต่อทุกสิ่งทุกอย่างหรือไปนั่งตามสถาบันต่างๆ ยกตัวอย่างสมมติโจทย์มาต้องเล่นดนตรีเป็นเนี่ยพี่ก็ต้องไปนั่งตามสถาบันที่สอนดนตรีทั้งหมด
ไปนั่งดูแล้วชี้เอาเลยเหรอคะว่าอยาก
ชี้เอาเลยโอ้นี่ใช่คนนี้ใช่เล่นเก่ง
อะไร
หน้าตาได้เอามา
อ๋อ
อ่า
แต่ก็ยังไม่ได้นะ
เพราะว่า
ต้องไปนั่งคัดเลือกกันอีก หนังบางเรื่องเป็นร้อยคนกว่าจะเลือกได้หนึ่งคน
ในการคัดเลือกนักแสดงนั้นเมื่อได้คนที่มีบุคลิกตามบทภาพยนตร์ที่ต้องการแล้ว ก็จะนัดคนเหล่านั้นมาทำการถ่ายภาพและทดสอบแสดงความสามารถหน้ากล้องค่ะ วันนี้มา casting เป็นบทอะไรคะ
บทแม่ค่ะ
แม่
เป็นพ่อครับ
พ่อ
ครับ
เล่นกันเลยอุ้ยว่าไงคะผม ดูสิ
ดาวเสาร์
เฮ้ยเก่งจังเลยครับ ไปเดี๋ยวพี่มาสอนนะ
โอเคครับ สั้นไปหน่อย หนูต้อง imagine คิดอะไรมันเยอะกว่านี้หน่อย โห เดินเข้ามาต้องความรู้สึกแรกที่เดินเข้ามา โอ้โห สวยไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย เราต้องเริ่มต้นจากตรงนั้น และปัจจุบันนี้ใครจะเป็นนักแสดงอยากจะเป็นดาราเนี่ย ไม่จำเป็นเลยฮะไม่จำเป็นจะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะสมบูรณ์แบบทุกอย่างความตั้งใจกับความสามารถ กับบุคลิกภาพที่เราคิดว่าเราไม่ได้สร้างมันเองมันมาจากตัวของมันเองบางคนอยากเป็นเด็กแบบฮิปฮอปก็พยายามแบบไอ้
อืม
เป็นฮิปฮอปแต่จริงๆตัวเขาแบบเรียบร้อยมาก
โยแมน
<laughs> ไม่ใช่เด็กประเภทนั้นก็หลอกกันไม่ได้การทำงานอยู่ในวงการนี้เนี่ย
อืม
หลอกได้บทแต่อย่าหลอกตัวเอง
ค่ะ มันเหมือนกับว่าพี่มีบทนี้อยู่แล้วแล้วพี่ดึงคนที่เหมือนกับบทมา
เหมือนการทำ screen test แต่ละครั้งหรือการ test แต่ละครั้งเนี่ยมาครั้งแรกเลยเนี่ยบางครั้งไม่แต่งหน้าทำผมนะมาตัวจริงๆใส่เสื้อแบบนี้ใส่กางเกงแบบนี้ลักษณะ character แบบนี้เราจะรู้ทันทีว่าคนนี้มีบุคลิกลักษณะยังไง
อืมค่ะ
มันคือตัวจริงของเขาแล้วหลังจากนั้นเฮ้ยสิ่งที่เราหานี่คือคนนี้
ในขณะที่ฝ่ายจัดหานักแสดงนั้นกำลังคัดเลือกนักแสดงกันอย่างขมักเขม้นอยู่นั้นนะคะ ฝ่ายอื่นๆในทีมผลิตภาพยนตร์ก็กำลังเตรียมงานของตัวเองไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายแต่งหน้าทำผม ที่จะต้องคิดออกแบบหาวิธีแต่งหน้าและทรงผมให้กับตัวละครต่างๆในเรื่องนะคะ
เรารับบทมาแล้วเราก็มาอ่านบทแล้วก็ดีไซน์ว่าตัวแสดงแบบนี้แต่งหน้าแบบไหน แล้วก็จะมีการออกแบบว่าหนังเรื่องนี้คุมโทนสีไหมเรื่องนี้ก็มีการออกแบบให้คุมโทนสีตั้งแต่ สีสันของหน้าใบหน้านะฮะการออกแบบสี แล้วก็เสื้อผ้าพวกนี้ฮะจะเป็นในแนวทางเดียวกันหมด
ฝ่ายสไตลิสต์หรือฝ่ายเครื่องแต่งกายที่จะต้องออกแบบและจัดหาเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายให้กับนักแสดงทุกคน
ดูว่าแต่ละคนเนี่ย character เป็นยังไง แล้วก็ออกแบบเสื้อผ้าตาม character ตามบทตามความเหมาะสมในแต่ละ scene เนี่ยค่ะอย่างเรื่องนี้มันก็จะเป็นแบบย้อนยุคไปประมาณ 2525 เสร็จแล้วในการเจาะเรื่องของแต่ละตัวเนี่ย เราก็อิงจาก reference ในยุคนั้นมา แล้วก็สเก็ตแบบมาส่งพี่เขาตัดเย็บซื้อของจริงมาแล้ว fitting ให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็เคาะกันตรงนั้นสรุปกันตรงนั้นว่าตัวนี้โอเค แบบนี้โอเคนะอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ในการถ่ายทำจริงได้เลย
ฝ่ายออกแบบงานสร้างที่จะต้องคิดออกแบบและจัดหาอุปกรณ์ รวมทั้งสถานที่ในการถ่ายทำทั้งหมดในเรื่องด้วยค่ะ และฝ่ายกำกับที่จะต้องทำการบ้าน ตีความบทภาพยนตร์ในกระดาษ ให้กลายเป็นภาพที่สื่อความหมายได้ชัดเจนที่สุดเวลาถ่ายทำจริงค่ะ
พี่ออนคะหลังจากที่เราได้นักแสดงครบทุกตำแหน่งแล้วเรียบร้อยในหนังเรื่องนี้
นะ อืม
แล้วจะยังไงต่อคะ
ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ได้นักแสดงครบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะก็ถึงวันที่สำคัญที่สุดคือวันที่จะต้องไปบวงสรวงคือเป็นวันที่ทุกๆคนจะต้องมาเจอกัน
บวงสรวงอะไรคะพี่
บวงสรวงเปิดกล้อง
แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้ทราบถึงขั้นตอนการเตรียมงานก่อนการถ่ายทำกันแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ได้เห็นถึงองค์ประกอบที่สำคัญหลักๆของภาพยนตร์เรื่องหนึ่งกันแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการถ่ายทำจริงแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นการถ่ายทำจริงที่พิธีบวงสรวงเปิดกล้องกันเลยค่ะ มีที่มาที่ไปยังไงคะมันมีมานานแค่ไหนแล้วคะ
โอ้ มีมานานมากเลยนะฮะ
พิธีบวงสรวงเปิดกล้องนี้นะคะ เป็นพิธีทางศาสนาพราหมณ์ที่ถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมายาวนานแล้วนะคะ ซึ่งแสดงถึงความเคารพบูชาครู และเทพแห่งศาสตร์ทางด้านศิลปะ โดยที่ทุกฝ่ายทุกคนที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์เรื่องนั้นๆ จะต้องมาเข้าร่วมโดยพร้อมเพรียงกัน รวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ถ่ายทำด้วยค่ะ
ขอท่านประทานอภัย
ขอท่านประทานอภัย
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งนี้ก็เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยและความเป็นสิริมงคล เพื่อที่จะถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนั้นๆ ให้สำเร็จเสร็จสิ้นด้วยดีค่ะ
ตอนที่บวงสรวงเนี่ยเห็นแต่ละคนเขาตั้งอกตั้งใจกัน
ครับ
พี่อธิษฐานอะไรคะ
แล้วก็อยากให้งานของน้องๆเขาออกมาดี
ค่ะ
มีความสวยงามทางศิลปะมีความสมบูรณ์
อา
นักแสดงทุกคนสามารถถ่ายทอด
ค่ะ
บท เรื่องราวบทบาทของตัวเองได้ออกมาเป็นอย่างดีให้ราบรื่นนะฮะ
ขอให้ราบรื่น
ขอให้มันคุ้มทุนนะขอให้มันได้
อา
<laughs> อันนั้นคือเป็นแมทช์หน่อยเป็นเลขคณิตนิดนึงว่าหนังมันน่าจะออกมาดีนะลงทุนไปเท่านี้นะ
อ๋อ ยังไง ค่ะ
ขอให้คนชอบมาดูกันเยอะๆ เพื่อจะได้มันหายไม่มีจุดขาดทุนอะไรพวกนี้ครับ
หลังจากนี้
หลังจากนี้ก็ต้องเริ่มพบกับความจริงนะครับ เริ่มถ่ายทำแล้วละครับ
อ๋อหลังจากนี้นะคะเมื่อเสร็จพิธีบวงสรวงแล้วเราก็จะได้เริ่มต้นติดตามการเปิดกล้องการถ่ายทำภาพยนตร์กันจริงๆนะคะไปดูดารากันไปดูการถ่ายทำหนังว่าเขาจะเป็นยังไงกันต่อไปค่ะ
ได้นะครับ
Action!